ครับสวัสดีครับเพื่อนๆนะครับชาว YouTube นะครับ สวัสดีเช้าวันที่สิบนะครับนะวันที่สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับนะเช้านี้นะครับมาพามา เลาะข้าวงามนะครับนะและข้าวกำลังเป็นหนุ่มเป็นสาวนะครับนะมื้อนี้นะครับนะสิบอกเคล็ดลับพาบอกเคล็ดลับนะครับนะ นะดูเคล็ดลับการทำนาที่บอกคือคนอื่นนะครับนะคนอื่นจมนะครับได้เข้าน้อยเข้าบ่งามเข้านะครับห่วงน้อยนะครับนะเอ๊ะผมเป็นอย่างที่เฮ็ดเข้าได้หลายกว่าหมู่แท้นะครับนะวันนี้เปิดเผยแล้วในเคล็ดลับนะครับนะ ทางช่อง YouTube ของผมสมัยชาวนานะครับแชร์ให้เพื่อนๆให้ทุกคนเอาไปใส่ด่วนเอาไปเฮ็ดด่วนนะครับแชร์ต่อๆได้เลยนะครับสูตรนี้ทำแล้วนะครับเห็นผลจริงรับรองนะครับมามาเบิ่งกันนะตามผมมาเบิ่ง ครับมามามาครับนะสูตรนี้เคล็ดลับนี้นะครับนะไม่เคยเปิดเผยที่ไหนมาก่อนนะครับนะผมเฮ็ดผู้เดียวเขาเรียกฮอร์โมนไข่นะครับนะฮอร์โมนไข่นะครับนะบำรุงพืชทุกชนิดนะครับฮอร์โมนไข่บำรุงนะครับนะได้ผลนะครับเกิน หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถึง สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ฮอร์โมนไข่นะครับนะมีส่วนผสมนะครับมีอยู่แค่สามอย่างแค่นั้นเองนะครับสามอย่างนะครับฮอร์โมนไข่นะครับนะทำง่ายน้ำนะน้ำนี่เราใส่ขวดนะครับนะเตรียมไว้นะครับ นะเท่าที่เราต้องการนะครับนะนะครับอันนี้มาเบิ่งนะครับนะฮอร์โมนไข่นะครับนะ มีไข่นะครับนี่นะครับไข่ นะครับไข่นี่กระเทาะใส่ทั้งเปลือกนะครับนะปี้ลงไปทั้งเปลือกตามด้วย นี่ครับนะผงชูรสนะครับผงชูรสนะครับนะผงชูรสคนกินได้นะครับพืชผักก็ชอบเหมือนกันนะครับผงชูรสตามด้วยน้ำปลานะครับนะน้ำปลานะนะขั้นตอนการเฮ็ดง่ายๆนะครับนะ เอาทั้งสามอย่างนี้ผสมลงไปนะผสมคนกันเดี๋ยวนะมาเบิ่งเดี๋ยวผมสีเฮ็ดให้เบิ่งนะครับนะสักครู่นะครับแป๊บเดียวนะครับเพื่อนๆ นะครับเพื่อนๆมาดูวิธีการนะครับนะไข่นี่นะครับนะ ไข่ นะครับเปลือกไข่ นะครับไข่และเปลือกไข่นะครับ ไข่กับเปลือกไข่ นะครับ ตีลงไปให้เข้ากันนะครับคนเลยนะครับนะเปลือกไข่ ทุบใส่นะบ่ต้องทิ่มนะครับเด้อเปลือกไข่ก็บ่ต้องทิ่มนะครับนะ ใส่ไข่สามฟองนะครับสามฟองสี่ฟองนะครับอยู่ที่ปริมาณที่เราต้องการนะครับนะเปลือกก็ตีใส่ได้เลยเปลือกไข่นะครับนะมันมีแคลเซียมนะครับนะเปลือกไข่มีแคลเซียมนะครับนะ ตีผสมนะปี้เปลือกไข่นะครับ นะเอาใส่ลงไปในไข่นำกันนะครับ อืม นะครับอืมและ นะ เรียบร้อยส่วนผสมต่อไปนะครับส่วนผสมต่อไปนะก็เป็นผงชูรสนะครับ ผงชูรสอืม นะครับสองช้อน สองช้อน ธรรมดานะครับ ใส่เลยนะครับ สองช้อนนะครับ ตามด้วยส่วนผสมต่อไปนะครับน้ำปลานะครับน้ำปลาน้ำปลานะครับนะส่วนผสมต่อไปนะเฮาสิเอาไปตีใส่น้ำปลาสองช้อน นะครับน้ำปลาสองช้อน อืม อืมเฮ็ดปานสิเตรียมไป ทอดนะครับนะไปหมักไปทอดนะ บ่แม่นครับอืม เนาะเฮาสิตีผสมนะครับ คนเฮากินได้พืชผักก็มักคือกันเพราะฉะนั้นอาหารการกินเศษกับข้าวกับน้ำที่เฮาเฮ็ดกินนะครับมันเหลือกินจากเฮากินนะเอามาทิ่มลงให้นาได้เลยนะครับนะส้มตำเลยนะครับนะ ทุกอย่างแกงทั้งหลายแหล่ที่เฮาเหลือกินนะครับที่เฮาล้างทิ่มล้างทิ่มนะ นะเอาไปใส่นาได้เลยนะครับนะเคล็ดลับใส่นาลดผักนะครับนะทุกอย่างโอ้ยพืชผักมันก็ชอบคือเฮานี่แหละนะครับ นะรู้ไว้นะครับนะรีบเอาไปทำด่วนๆแชร์บอกต้นต่อเลยครับว่าสูตรนี้โอ้ยงามนะ ผักเนี่ยมะถั่วนี่หวานกรอบนะครับผัก ทุกอย่างหวานกรอบนะลดได้ตั้งแต่น้อยๆนะครับนะ เข้าเฮาคือกันนะครับนะเป็นอย่างคือเขียวตลอดเวลาเพราะว่าเฮาใส่ฮอร์โมนนี่แหละฮอร์โมนไข่ มักไว้แค่สามมื้อถึงห้ามื้อนะครับนะมันก็โอเคแล้วนะมักไว้นะ อืม ตีให้เข้ากันนะครับนะคนให้เข้ากัน จากนั้นนะครับนี่เอามาใส่กับ น้ำตามธรรมชาติตามท้องไร่ท้องนาเฮานี่นะครับนะน้ำที่เฮาใส่ในขวดนี่นะครับเอามาตามท้องไร่ท้องนาเฮาเนี่ยใน ทุ่งนาเฮาเนี่ยเอาขึ้นมาใส่ได้เลยนะครับทั้งหมดนี้ สามารถเอามาใส่นะครับมามักได้เลยเพราะมันมีจุลินทรีย์นะครับนะจุลินทรีย์ดีๆแบบนี้มีที่ไหนนะครับนะยิ่งชอบนะครับนะฮอร์โมนไข่ นะครับนี่แหละ สูตรเคล็ดลับง่ายๆข้าวงามข้าวรวงโตรวงใหญ่นะครับนะนี่แหละกอใหญ่แต่กอเขียวทั้งปีนะครับ คือสูตรฮอร์โมนไข่นะครับนะ เฮาสิตักเอามาใส่นะครับเอามาใส่ในขวดนะครับแล้วก็มักไว้นะสามวันถึงห้าวันนะครับนะ มักใส่ขวดไว้แบบนี้แหละครับสามถึงห้าวันพ่นได้เลยนะครับนะ ขวดหนึ่งพ่นได้นะครับนะแบ่งนะครับ หนึ่งขวดใหญ่ๆขวดน้ำพันห้าร้อยแบบนี้นะครับนะลิตรครึ่งนี่ เฮาผสมสามเทื่อนะครับต่อน้ำยี่สิบลิตรนะครับพ่นฉีดพ่นนะครับนะ นะทุกอย่างเขียวงามนะครับนะนี่แหละนะสูตร นะ อืม เฮาตักใส่ อืมช้อนเดียวนะครับนะเอามาใส่ช้อนเดียว อืมแค่นี้แหละครับนะ หนึ่งช้อนพอแล้วนะครับนะ อืม นะครับใส่แล้วเราก็ปิด ปิดแล้วก็ เขย่าแค่นี้เองนะครับอืม พอแล้วนะครับนะเขย่าให้ทั่ว อืมเปิด เปิดฝาพอให้อากาศ เข้าได้นะครับนะเปิดฝา บางๆไว้นะครับนะแบบนี้นะครับนะจากนั้นเอาไปตั้งเก็บไว้ในร่มลำไรลำไรนะแดดถึงบ้างไม่ถึงบ้างนะครับนะเก็บไว้ลำไรในร่มแบบนี้นะครับนะร่มลำไรนะสามมือถึงห้ามือนะครับพี่น้องแล้วก็เอาไปฉีดนาข้าวนะครับนะนาข้าวฉีดได้เลยนะครับนะตั้งแต่นะสิบห้าวันนะข้าวน้อยๆก็ฉีดได้นะครับนะ แล้วก็จะให้ต้นนะเติบโตเจริญแข็งแรงนะครับแชร์ต่อๆเลยบอกเพื่อนๆนะครับทุกคนให้รับรู้ว่านี่ของแท้นะครับนะบอกเคยตัวนะครับไผบอกเคยบอกไผมาก่อนนะครับนะ ใส่ต้นไม้ ใส่หยังก็ตามนะแทบที่แทนปุ๋ยได้เลยนะครับนะออกดอกหวานกรอบนะข้าวต้นใหญ่รวงใหญ่นะครับอันนี้นะครับเพื่อนๆนะสูตรนี้บอกแล้วไปทำต่อเด้อนะครับที่ผมบอกฮะนะเอาคลิปนี้ไปแชร์ต่อให้คนอื่นได้รับรู้ว่านะใส่ได้ทุกชนิดนะครับผักหวานกรอบต้นโตนะครับนะแข็งแรงแน่นอนนะครับขอบคุณครับเพื่อนๆที่มาติดตาม